ณเดชน์อยู่ทุกที่ ชาวเน็ตสงสัยทำไมไปที่ไหนก็เจอณเดชน์แฟนคลับแห่แชร์โมเมนต์บังเอิญเจอจนเป็นไวรัลสนั่นโซเชียล กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างณเดชน์คูกิมิยะที่ล่าสุดได้มีแฟนคลับจำนวนมากออกมาพูดถึงไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของหนุ่มณเดชน์เป็นจำนวนมากกับการใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆไม่ถือตัวและเป็นกันเองกับแฟนคลับนอกจากนี้เวลาที่เจ้าตัวจะออกไปไหนมาไหนก็มักจะใช้บริการขนส่งสาธารณะอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถเมล์หรือแม้แต่วินมอเตอร์ไซค์ที่เรียกได้ว่าแทบจะสนิทกับพี่วินหน้าปากซอยไปซะแล้วและด้วยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายก็ทำให้แฟนคลับหลายคนได้พบเจอกับหนุ่มณเดชน์แทบทุกที่จนเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะส่วนใหญ่ทราบกันดีว่าซุปตาร์คนดังๆนั้นมักจะเจอตัวได้ยากตามสถานที่แบบนี้นั่นเอง โดยไม่กี่วันที่ผ่านมาได้มีผู้ใช้ X จำนวนมากได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ที่ได้เจอกับหนุ่มณเดชน์โดยบังเอิญตามสถานที่ต่างๆที่แฟนๆยังต้องบอกเลยว่าสุดๆและไม่คิดว่าจะเป็นมหากาพย์ได้ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปตอนที่แฟนคลับขับรถอยู่บนท้องถนนและบังเอิญเจอณเดชน์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาข้างๆแถมยังมีการทักทายแบบเป็นกันเองกับแฟนคลับเรียกได้ว่าใครเห็นก็เป็นต้องอิจฉากันสุดๆเลยล่ะค่ะ
ว้าว มาริโอนี่ สวัสดีครับ โอ้ณเดชน์ณเดชน์เออ
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายคลิปที่แฟนๆต่างพากันออกมาแชร์โมเมนต์ที่ได้เจอกับหนุ่มณเดชน์โดยบังเอิญกันอย่างไม่มีใครยอมใครที่ต้องบอกเลยว่าเจอหนุ่มณเดชน์ได้ทุกที่จริงๆไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าวินมอเตอร์ไซค์หรือรถโดยสารต่างๆหรือแม้แต่ข้างถนนที่หนุ่มณเดชน์มักจะออกมาซื้อของและออกกำลังกายอยู่เป็นประจำหรือที่พีคสุดๆก็คงจะเป็นภาพที่มีคนโพสต์ว่าไปเที่ยวแล้วบังเอิญเจอณเดชน์กลางทะเลก็ยังมีจนทำให้ชาวเน็ตเกิดการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเจอกับหนุ่มณเดชน์เอาไว้เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นณเดชน์เป็นดาราชั้นนำระดับประเทศที่สามารถเจอเขาได้ตามอะไรแบบนี้จริงๆบอกไปใครจะเชื่อว่าเจอณเดชน์ยายาครั้งแรกในชีวิตคือข้างถนนสุขุมวิทตอนเลิกงานตรงทางขึ้น BTS และพี่ณเดชน์แกใส่รองเท้าแตะแต่งตัวแบบเนี้ยชิลๆแล้วเดินถือหมอนข้างอะ ตอนนั้นขับรถวินเทจอยู่แถวทาวน์อินทาวน์เจอแบรี่ตะโกนเรียกออกมาจากโฟกที่เทียบมาข้างๆว่ารถสวยมากพี่ยี่ห้ออะไรพอบอกยี่ห้อกับรุ่นไปก็คือรีบจอดชิดซ้ายเพราะใจเต้นแรงดารามาทักแบบนี้ก็ได้หรอ เคยเจอณเดชน์ในลิฟต์หันไปถามเพื่อนเองข้างหน้าดาราป้าณเดชน์พูดขึ้นมาว่าใช่ครับสตันอยู่พอนึกชื่อตอนนั้นไม่ออกแกแต่งตัวชิลๆแบบทั่วไปเลยคลิปแต่หน้าออร่ามากนึกออกตอนออกจากลิฟต์แล้วหันไปมองอีกทีณเดชน์นี่แกก็ยิ้มก่อนลิฟต์ปิด และนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายความคิดเห็นที่ชาวเน็ตได้ออกมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวและไม่ใช่แค่แฟนคลับเท่านั้นขนาดคนดังด้วยกันก็ยังต้องอึ้งอย่างหนุ่มโออนุชิตที่ทำคอนเทนต์ไปตามรอยร้านหมูปิ้งที่ปอมแปมซื้อแล้วก็ได้ถามกับแม่ค้าไปว่ามีดารามาซื้อเยอะเลยหรอครับแล้วมีใครบ้างด้านแม่ค้าก็ได้ตอบมาว่าณเดชน์ยายาแต่จังหวะโบบามากอย่างกับมีคนปล่อยคิวพอในจังหวะที่แม่ค้าพูดจบณเดชน์ก็ขับรถผ่านมาพอดีพร้อมกับตะโกนบอกมาว่า กินด้วย แล้วยกมือไหว้สวัสดี จนหนุ่มโออนุชิตพูดออกมาเลยว่า พูดถึงก็มาเลย อะไรจะบังเอิญขนาดนี้
มีดารามาซื้อเยอะเลยเหรอครับ มีใครมั่งฮะ
ณเดชน์กับยาย่า
ณเดชน์ยาย่า อ้าว สวัสดีครับ พูดถึงณเดชน์ณเดชน์ก็มา โอ้โห อะไรจะบังเอิญขนาดนี้
รวมไปถึงครอบครัวของคู่รักลีเดียและแมทธิวที่ได้ไปเที่ยวทริปครอบครัวที่เกาะแห่งหนึ่ง เพื่อไปดูน้องหมูที่ชื่อณเดชน์กับยาย่าแต่ในระหว่างที่ยืนดูอยู่นั้นกลับบังเอิญเจอณเดชน์ตัวจริงที่กำลังถ่ายรูปกับน้องหมูอยู่ สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าตัวอย่างมากทีเดียว โดยณเดชน์ คูกิมิยะหรือแบรี่ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงชายที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก พร้อมกับสร้างผลงานไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนัง ละคร หรือซีรีส์ที่ถึงแม้จะมีชื่อเสียงแค่ไหน แต่เจ้าตัวก็ใช้ชีวิตแบบชิลๆขึ้นรถไฟนั่งวินมอเตอร์ไซค์เป็นเรื่องปกติ โดยเจ้าตัวนั้นได้เคยให้เหตุผลในการใช้ชีวิตแบบนี้ในรายการของนิกกี้ณฉัตรว่าเหตุผลที่ตัวเองไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยซื้อรถหรูๆขับนั่นก็เป็นเพราะว่าตนเคยมีมาแล้ว ตั้งแต่รถคลาสสิกจนถึงรุ่นปัจจุบันทำให้รู้สึกอิ่มตัวแล้ว ถ้าจะเอาเงินหลายๆล้านไปซื้อรถหรูๆขับ สู้ไปเช่ารถที่ชอบมาขับ 1-2 เดือนดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะๆ เพื่อที่แค่จะสนองความต้องการเพียงชั่ววูบของตัวเอง ส่วนใครที่กำลังรอชมผลงานการแสดงของหนุ่มณเดชน์อยู่ ก็ไม่นานเกินรอ จากที่เมื่อไม่นานมานี้หนุ่มณเดชน์ก็เพิ่งขึ้นแท่นเป็นพระเอก 500 ล้าน หลังจากที่มีผลงานการแสดงเรื่องธี่หยดกับบทบาทของลุงยักษ์ ซึ่งสามารถกวาดรายได้ไปได้แบบถล่มทลาย พร้อมกับประกาศทำภาค 2 ต่อในทันที โดยธี่หยด 2 นั้นมีกำหนดฉายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ งานนี้แฟนๆของหนุ่มณเดชน์ห้ามพลาดเลยละค่ะ